ที่โรงเรียนบ่อแก้วดงไฟมิตรภาพที่ประเสริฐครับบุญมหาชาติบ้านดงมะไฟครับสร้างเหลาบันเทิงศิลป์เด้อ
แสดงสดเสียงอีสาน 19 ตุลาคม 2568 ของดร.ปรีชานะคะได้เงินประมาณ150,000นะคะรวมกันของดร100,000นะคะแล้วก็ของชาวบ้านแล้วก็ชาวตำบลบ่อแก้วนะคะที่เป็นคณะนางรำของเรายอด150,000นะคะแต่ว่าของ ท่านไม่ทราบ
ครับในนามคณะหมอลำเสียงอีสานโดยการนำของคุณแม่นกน้อยอุไรพรนะครับขอขอบพระคุณท่านดร.ปรีชาป้องภัยพร้อมด้วยตัวแทนของท่านนะครับขอบพระคุณท่านผู้นำชุมชนครับผู้นำส่วนท้องที่ท่านผู้นำส่วนท้องถิ่นทุกภาคส่วนสำหรับความรักความเมตตาที่ให้กับพวกเราชาวคณะเสียงอีสานครับณขณะนี้ ถึงเวลาทำการแสดงของทีมงานเสียงอีสานแล้วนะครับ บ้านพักเสียงอีสาน บ้านเลขที่5 5 5 บ้านหนองใสตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ร่วมกับบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์ ปลาร้านัวคู่ครัวเสียงอีสานปลาร้านัวตัวแม่โดยคุณแม่นกน้อยอุไรพร
เขาก็ยังขายปลาร้าเหมือนเราเนาะ
ขอจูงมืออันสูงเกียรติของพระเดชพระคุณท่าน
ขายปลาร้าเหมือนลุงพลป้าแตนเลย
พบและสัมผัสกับผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีของทีมงานเสียงอีสาน ได้ณโอกาสนี้ เชิญครับ
โอ้ยิ่งใหญ่จริงๆ FC ยิ่งใหญ่มาก ถึงกับขนลุกเลย
อภิวันทนาน้อม ย่อกอดกอดกาว คุณพระพุทธเจ้าขอไหว้กอดสิลำแสนเลิศลำอยู่ในแห่งโลกา ขอวันท่าพระธรรมน้ำนอง สังฆาพองย่อกอนเหนือเกตคุณวิเศษเหล่านี้ให้มากำเรือบังทานเอ๋ย
โอ้ โอละนอ
โอ้ยิ่งใหญ่จริงๆ
บัดนี้จะกาวาสาธุ ภะ กุสันโธ โกนาคมโนกัสสโปโคตโม และพระศรีอริยเมตตโย ล้วนคือองค์พุทโธผู้เกิดศาสตร์แล้วสี เหลืออีกหนึ่งนันทีบ่ทันหอดบ่ทันมา ผู้ข้าขอวันทา คุณครูบาอาจารย์ผู้เกิดก่อหมอลำอีสาน ไหวคุณศีลคุณทาน คุณเจ้าเมืองเจ้าบ้าน คุณเจ้าทินเจ้าฐาน ให้มาปกมาบัง ให้มากัง มา เรียม มาเทียม เก่า โอ ละน้อ คุณครู
ดอกไม้ ธูปเทียนไข่ขาวเหล่ากอง แป้งกองแพรว่าแวนวี ตั้งอ้อยอคายไว้อันชุลีก่อนขึ้นเวทีอย่าพากันลืมกันลง
วิชา คือ จะเกียรติ คือของคลามบ่ ผู้เฒ่า พันเธอ เดี๋ยวมันผิดเที่ยวชีวิต โตตำพันเลือนคำสอนสั่ง จึงเอา จำเอามาใส่ใจ เสมอ
ลาดปองปัญญาเราจะบ่รอใคร ตั้งอ้อยอคู่ไทยอ้อมากราบไหว้ให้โชคดี มีใจสาธุเด้อ โอมพุทโธอ โอมธรรมอ โอมสังฆอ อ้ออะอ้อ อ้อน้อยอ้อใหญ่ อ้อดวงข้อเข่า30พญาอ มาซอยเบาซอยจ่านะมะพะพะ โมกรุณา พุทธาท่า ผ้ายินดี นักอินดู นักเมตตา นักสมบังเกิดกับลูกกับหลาน กับเราบริวารด้วยเถิด
โอ้ยน้อหมอลำเฮาคือสิ้นคือเสียงของแผ่นดินทินอีสานแต่นานลำคือว่าทา นาธรรมความเจริญคุณธรรมมีเสียงลำและเสียงแคนกันเป็นแดนอีสานได้ โอ้น้อเอาไว้ไปนานตัวลูกหลานของเฮาเมืองอีสานบ่เศร้าคันว่าเฮามีหมอลำคันว่าเฮามีหมอลำ
คันฟังแขนผู้แดนแผ่นดินอีสานยามเหงาของเฮาเบิกบานเสียงลำกับขานกล่อมอีสานหัวแซวเสียงลำกับขานกล่อมอีสานหัวแซว
แล้วเฮาแน่หมอลำ บอกย้ำกันอย่างภูมิใจคนอีสานเฮาอยู่หมองใดหมองนั้นต้องได้ฟังเสียงลำเสียงแคนหมองนั้นต้องได้ฟังเสียงลำเสียงแคน โอ้ยอเฮาห่วงแหนเอาไว้คู่สมัยไปดนจนดังมนหลอมใจตามไฟไทยของเฮามาหุ้มเตาเราฟังลำอีสานคำของเฮาเอ่ยอีสานคำของเฮาเอ่ย
โอ้นอเสียงอีสานมากับอ่านเสียงร้อง เป็นทำนองนี่ละแม่นมวนแม่ การแสดงนี่ละแม่นงามย้อย แม่นกน้อยเสียงอีสานนี่ละบ่ถอย แฟนฟังเอ๋ย เอ้ยอันเขาดีถิ่นอีสานท้อแท้สุดตะลำเดอละแม่นมวนฟอนแสนอ่อนซ้อนตะสะอ่อนเอาหายเสียงอีสานที่สืบสานเอาไว้ ให้อยู่คู่แผ่นดิน เฮานี้ เสียงอีสาน โอ้นอขอยอคุณนี่ละเป็นผู้เขาขอยอเอาละผู้ลำลองมาพ้องกับโอยไทย นาคุณเอ๋ยนาท่านนา
พี่น้องเอ๋ย บัดนี้ส่วนหมู่เจ้าพากันอวยมานำเสียง ฟังสำเนียงพิณแคนแมนอีสานเนาะเฮานี่ คือของดีมีแต่เขามุ่นเก่าแต่เดิมด่า สืบสานต่อก่อนำมากับแมนหมอลำลอง ศิลป์แสดงวาดวอนเกี่ยวกองฟอนแอน สุดสนั่นไล่สอยมาเลี้ยงลอยให้มวนหู สุขอยู่ในผืนลาอีสานเฮาน้องพี จวบมาหอดมือนี้ประยุกต์เพิ่มเสริมใส่ ดนตรีรวมสมัยคีตศิลป์สากลพอเข้ามาตอมดอกใส่กัน เสียงอีสานว่านันยุคใหม่นอไทยเฮา สิบ่ลืมความเข่าให้ซุ้มเจ้าได้ซอยแย่งการแสดงในคืนนี้ดีบ่ดีให้ฟังก่อนเสียงอีสานสิเราตอนหมอลำลองให้คอยฟังพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
ขอประชาสัมพันธ์ครับ จากคณะกรรมการทีมงานเสียงอีสาน ได้มาถึงจุดนี้ เชิญครับ
51 ปีหมอลำเสียงอีสานนกน้อยอุไรพรกับสัญญามหาชนคนบ้านตองห้า
สวัสดีครับ บ้านเลขที่ต้องหากับสัญญามหาชนช่วยเป็นแรงหนุน ให้ก้าวเดินต่อไป ปักหลักบรรเลงรับใช้แฟนเพลงไปทั่วเมืองไทยพบตามรักพวงมาลัยอยู่กับไทยความผาสุขนี้ ว่าแฟนที่เมืองไทยอยู่ในหัวใจทุกคน ทุกของวันก่อนล้วนแต่เพื่อนพ้องน้องพี่ ถนนทุกเส้นแม่น้ำทุกสายยังจำได้ดี ทั่วแดนแผ่นดิน อยากเป็นยูทูบ อยู่บ้านตองหาเปิดฟ้าอยู่กลางใจแฟนเสียงโบสกีตาร์พินแคน แววดังก้องหู มีวันนี้ได้เพราะแรงใจแฟนเพลงอุ้มชูนกน้อยอุไรพรคงอยู่เพราะแฟนเอ็นดูศรัทธา ไกลแสนไกลต้องมาตามสัญญาที่เคยมีเพื่อจะตั้งเวทีต่อผู้มีกตัญญูตา วงเสียงอีสานผู้มาจากบ้านและที่ต้องหาตอบแทนพลังศรัทธาตามคำสัญญา มหาชน อยู่บ้านต่อมาเปิดว่าอยู่กลางใจแฟนเสียงโหดกีตาร์พินแคนแววดังก้องหู มีวันนี้ได้เพราะแรงใจแฟนเพลงอุ้มชูนกน้อยอุไรพรคงอยู่เพราะแฟนเอ็นดูศรัทธา ไกลแสนไกลต้องมาตามสัญญาที่เคยมีเพื่อจะตั้งเวทีต่อผู้มีกตัญญูตา วงเสียงอีสานผู้มาจากบ้านและที่ต้องหาตอบแทนพลังศรัทธาตามคำสัญญา มหาชนวงเสียงอีสานผู้มาจากบ้านเลขที่ต้องหาตอบแทนพลังศรัทธาตามคำสัญญา กับมหาชน ขอบคุณครับ
และในช่วงนี้เข้าสู่บรรยากาศงานเพลงในช่วงแรกครับแฟนๆครับ ส่งมอบหน้าที่กันต่อกับน้องก๊อตภาคิน ปลาย